อ่ายิ้มนะยายพุ่น
จ้า
เออยิ้มยักหน่อยนะ
โอ้ยบ่งามหรอก
ถ่ายรูปเอาพนักงานทาสีกัน <laughs> ทาสีโรงเรียนทาสีโรงเรียนนะครับเด้อพี่น้อง มีแต่ สร้างสีผู้หญิงส่วนหลายครับ <laughs> ผู้ใดอยากจ้างมาประมูลเด้อยายติ๊กว่า <laughs> ฮะ เออช่วงนี้ช่วงโปรโมทว่าซั่นเพิ่นว่า ผู้ใดอยากจ้างมาทะหน้าโรงเรียนได้เลยว่าซั่น
ช่วงโปรโมทนี่บ่แพงปานใดค่าแรงว่าติ
ครับ <laughs> เอายายติ๋ม ยายติ๋มเล่นโทรศัพท์เสย
บ่ผู้ใดโทรมา
เออ
ฮัลโหล
พ่อใหญ่แหลมมั้ง
ฮะ ยัง กลับไปพร้อมน้องเวลาน้องเลิกโรงเรียนเดี๋ยวแม่เอาไปนำ เออเออ
หลายสีครับผอ.เราสั่งให้ทาหลายสี
ป่าอยู่ไส อ๋อ เออเออ
นี่สีแสดก็มีเห็นบ่ อันนี้สีเนื้ออันนี้สีม่วง
หลายนี่ล่ะ
สีบานเย็น
ที่จริงสีแสดเป็นสีประจำโรงเรียน
น้อยมื้อแลง
แต่ว่าสีแสดเนี่ยสีประจำโรงเรียนสีแสด
แสดน้ำเงินประจำโรงเรียน
ครับ
แสดน้ำเงินบ่แม่นบ่เป็นสีประจำโรงเรียนเฮา
สีแสดซื่อ
สีแสดเฉยๆว่าซั่น
แต่ก่อนน่ะแสดน้ำเงิน
ว่าแต่ดอกไม้งามมันบ่ห้อย
ทาซ้ำอีกว่าซั่นมันค่อยสิ
มันจะค่าซ้ำอีก
หมดสีแสดทั้งใน
อันนี้ละ
ให้มันแห้งซะก่อนจั่งค่อยทาซ้ำ หม้องนี้มันเล่นน้ำคักโพดนี่มันสิแห้งให้บ่ง่ายบ่บุนี่
มื้ออื่นมาทาซ้ำอีก
ครับโรงเรียนบ้านเลี่ยมพิลึกครับผม ตำบลบ้านจันทน์ อุดรธานีครับ
โรงเรียนบ้านเลี่ยมพิลึกค่ะ
<laughs> ครับ
มาทาสีด้วยค่ะเด้อ
เออบอกพี่น้องเพิ่นว่าทาสีซอย เพิ่นเข้าเบิ่งเพิ่นก็ได้ซอยแล้วล่ะ
บ่มาซอยก็มีแนวอื่นบ่เป็นหยัง
อืม
บ่มาซอยแห้งก็ซอยแนวอื่นก็
อ่าบ่มาซอยแรงก็ซอย ศรัทธาแนวอื่นก็ได้เด้อพี่น้องเอ้ย
เขาห่ม
<laughs>
มีคนเข้าชมเท่าไหร่คะสองคนใช่ไหม
ก่อนเตรียมเอา
ไม่น่า
ครับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเด้อเดี๋ยวฝากติดตามด้วยครับเด้อ
กดแจ้กดไลค์ซับตะไคร้ซับ
สวัสดีครับเอ่อ
หูบกเกี้ยใส่แห่งแน่ค่ะ
เอ่อสับอิหยังอิหยังก็สับไปโลดครับผม
ตะไคร้
<laughs>
ซับบักหุ่งตะไคร้บักเกี้ยใส่แห่งแน่ติ
ครับสวัสดีครับ